ทำไมอะ โอ้ต้องเข้ารหัสมันเนาะเครื่องปริ้นไม่ได้อยู่ เครื่องปริ้นมัน
เดี๋ยวเราไปไหนลูกสา
ไปทำอะไรมันอะ
ไปทำไอ้นั้นให้ที่กัน
อ๋อ เราไปถูไว้แล้วอะ อยู่บ้านทำไร ไปทำไรอะ อ๋อ
โอ้มาไวมาก
เออเออ แม่ต้องเรียกรู้แล้ว
ไปป้าหนูต้องไป ขอบคุณนะครับ5คนที่กดไลค์นะครับ ขอบคุณ 13 คนที่กดไลค์นะครับ โอ้ 17 คนแล้วขอบคุณมากครับ นะ วันนี้เราจะมาดูโจทย์ปัญหาอสมการกันนะครับนักเรียน ให้เวลาได้เรียนสัก3 นาทีนะ จดโจทย์ไปก่อนนะลูกนะ อันนี้ของใครอะนี่ของเราเวลาไปแก้หมูนะอันนั้นมัน4 ทุ่มถึง6 โมงนะ ของเรามีไหม
ไม่รู้
ครูเก้ามีกี่รอบ ครูถามไปแล้ว
ไม่อะ
บ่ายโมง บ่ายโมง
ไม่
อืมไม่รู้ อันนี้มันไม่เคยแต่งซื้อ ม.4แต่ของเรา ม.5 มันเสาร์แบบเวลา ดูอีกที โอเคนะ ขอบคุณมากอ่ะมาดูนะครับ เกมมีเหรียญ5บาทมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่4เหรียญ นะ อ่านโจทย์นะเวลาทำโจทย์ปัญหาสมการวิเคราะห์เกมมีเหรียญ5บาทมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่4เหรียญ นะครับ ถ้าเหรียญ2บาทเรามี x เหรียญแสดงว่าเหรียญ5ต้องเป็นเท่าไหร่นักเรียนเหรียญ5ต้องเป็น x บวก4นะครับ ถ้าเหรียญ2บาทมีอยู่4เหรียญ แสดงว่าเหรียญ5ต้องเป็น x บวก4นะ เพราะมันมีเหรียญ5มากกว่าเหรียญ2บาทอยู่4เหรียญ นับจำนวนเงินทั้งหมดเกิน300คำว่าเกินนะครับก็คือมากกว่า300โอเคไหมแสดงว่าเราก็ต้องมาดูนะครับนะ โอเคทีนี้ นักเรียน เราดูโจทย์เรารู้แล้วนะโอเคนะคงไม่เขียนโจทย์แล้วนะ เขาถามว่ามีเหรียญ2บาทอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญก็คือ x เนี่ยมีอย่างน้อยเท่าไหร่นักเรียนมาดูนะครับ ครูลบโจทย์แล้วนะ โจทย์บอกว่ามีเหรียญ5นะครับและเหรียญ2บาท ถ้าเหรียญ5เหรียญ2บาทมี x เหรียญเหรียญ5ก็ต้องมี x บวก4อันนี้คือจำนวนเหรียญจนจำนวนเหรียญ ทีนี้เรามาดูมูลค่านะครับมูลค่า มีอยู่ x บวก4เหรียญ นะครับเหรียญละ5บาทก็เป็น5คูณกับ x บวก4นี่ก็คือมูลค่าของมันถูกไหม รวมกับ ตรงนี้เหรียญละ2บาท x เหรียญก็คือ 2x เกินแปลว่ามากกว่า300เห็นไหมคำว่าเกินก็คือมากกว่า300เพราะมันเกินอยู่300มูลค่าถูกไหมอันนี้ก็คือจำนวน นะครับอันนี้ก็มูลค่า ตัวนี้ก็คูณแจกเข้าไปตัวนี้ก็เป็น 5x ตัวนี้5คูณ4แจกแจงสมบัติแจกแจงก็เป็น20บวก 2x มากกว่า300นะครับ 5x บวก 2x ตรงนี้เป็น 7x บวก20มากกว่า300นะครับ20ย้ายไปลบ 7x มากกว่า280 7หารได้ทั้งสองข้าง ก็จะเหลือ x มากกว่า280หาร7ก็คือ ตรงนี้เท่าไหร่ครับแสดงว่า x มากกว่า40 x ตรงนี้คือเหรียญ2บาทนะครับเหรียญเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มถูกไหมมันมากกว่า40เหรียญแต่เขาบอกว่ามีเหรียญ2บาทอยู่อย่างน้อยที่สุดกี่เหรียญ นะครับมีเหรียญ2บาทอยู่อย่างน้อยที่สุดกี่เหรียญ นะครับ ตรงนี้เนี่ย x ต้องมากกว่า40 x ก็คือเหรียญ2บาทเลขอะไรที่มากกว่า40ครับเพราะฉะนั้นก็ตอบเลยครับว่ากี่เหรียญนักเรียน41เหรียญ นะครับทำไมตอบ40ไม่ได้เพราะมันมากกว่า40มันจะเท่ากับ40ไม่ได้ มันจะเท่าได้ต้องเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับเส้นน้อยที่สุดก็คือ41เหรียญ โอเคไหม นะครับนะแสดงว่าเหรียญ5เนี่ยก็จะมีกี่เหรียญ45เหรียญนะครับในกรณีที่น้อยที่สุดนะครับถามว่า x มากกว่านั้นได้ไหมได้ นะครับแต่กรณีที่น้อยที่สุดก็คือ41นะครับเพราะว่ามันมากกว่า40นะครับ มันก็คือ41นะเพราะมันจะเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มเพราะจำนวนเหรียญเป็นจำนวนเต็ม โอเคนะนักเรียน เข้าใจไหมนักเรียน ขอบคุณมากนะครับคนไลค์22คนแล้วเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม นะ โอเคตอนแรกเราก็ตั้งนะครับว่าเหรียญ2บาทมี x เหรียญเหรียญ5นี่ก็ มีมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่4เหรียญก็คือ x บวก4นะครับสมการต่อมานะครับที่เราตั้งก็คือสมการของ อะไรครับสมการของมูลค่านะครับนักเรียนก็เอา เลข5เนี่ยคูณกับจำนวนเหรียญใช่ไหม x บวก4ก็ได้5คูณ x บวก4นะครับ แล้วก็นักเรียนก็เอา2คูณกับ x นะครับนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นตัวนั้นนะครับนะ โอเคนะครับ ได้นะ ได้นะครับนักเรียน โอเคนะ อ่ะมาดูข้ออีกสักข้อหนึ่งนะครับ เอาโอเคนักเรียนลองดูนะครับอ่ะครูให้เวลาคิดสัก3นาที เอาโอเคนะนักเรียน ทำได้ไหมโอเคไหมเข้าใจไหมข้อที่แล้วข้อนี้ลองทำดูนะลูก ขอบคุณ30คนที่กดไลค์นะครับนะ นักเรียนเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเทอมมานะครับครูอาจจะสอบเลยนะเพราะถือว่านักเรียนเรียนไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจนะครับไม่ใช่บางคนเนี่ยไม่ดูไลฟ์เลยอย่างเงี้ยทำไม่ได้ไม่รู้นะ ถ้าสอบเนี่ยนะ ห้ามขี้เกียจนะครับต้องขยันนะ วันอังคาร จันทร์เสาร์จันทร์มีจันทร์ พฤหัส อ่ะโอเคนะ อันนี้เรียนมาดูนะครับนะ โจทย์บอกว่า ถ้า 5 เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวน 1 มีค่ามากกว่า 15 นี่นักเรียนดูประโยคนี้นักเรียนต้องวิเคราะห์นะครับ เวลาทำโจทย์อสมการ ถ้า 5 เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวน 1 มีค่ามากกว่า 15 แสดงว่าเราเก็บตรงนี้เป็นเงื่อนไขก่อนนะครับว่า 5 เท่าของจำนวน 1 เราให้เป็น x มากกว่า 15 อันนี้เราต้องเก็บไว้เป็นเงื่อนไขนะครับว่าเฮ้ย 5 เท่านะครับเงื่อนไขภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า condition นะครับ condition condition แปลว่าเงื่อนไขนะครับเราเก็บไว้ก่อนเป็น condition หนึ่งเพราะอาจจะต้องใช้ 5 เท่าของจำนวน 1 เต็มบวกจำนวน 1 มากกว่า 15 อยู่ไม่ถึง 35 นะครับ 5x เนี่ยมากกว่า 15 อยู่ไม่ถึงนะครับก็คือน้อยกว่า 35 ไม่ถึงนะครับไม่ถึงก็คือ 35 ก็ไม่ได้คือไม่ถึงก็คือน้อยกว่านั่นเองนะครับ 5 เท่าของจำนวน 1 นะครับมากเต็มบวกด้วยนะมากกว่า 15 ไม่ถึง 35 อันเนี้ยก็คือสมการแต่เราต้องเก็บเงื่อนไขตรงนี้เอาไว้นะครับตัวนี้ลบก็ย้ายไปบวกเราจะได้ว่า 5x น้อยกว่า 50 แสดงว่า x น้อยกว่า 10 บางคนบอกเฮ้ย x น้อยกว่า 10 แสดงว่าจำนวนนั้นจำนวนเต็มบวกก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แบบนั้นผิดนะครับ เพราะมีเงื่อนไขตัวนี้เป็นตัวกำกับไว้อีกตัวหนึ่งนะครับว่า 5 เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวน 1 มากกว่า 15 แสดงว่า x ก็ต้องมากกว่า 3 นักเรียนต้องเอา 2 เงื่อนไขนี้มา เจอกันนะครับ นะ ถ้าเราเขียนว่า x มากกว่า 3 นะครับ เราอาจจะเขียนอย่างนี้ว่า 3 เนี่ย x มากกว่า 3 แล้วก็2อันนี้มาต่อกันเลยนะครับ x ตัวนี้มากกว่า 3 แต่ x ตัวนี้เนี่ยมันน้อยกว่า 10 นะครับ แสดงว่าจำนวนนั้นเนี่ยอยู่ระหว่าง 3 กับ 10 และต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ โอเคไหม x มากกว่า 3 เขียนอย่างนี้ก็ได้ว่า 3 น้อยกว่า x นี่คือ x มากกว่า 3 นะครับ x มากกว่า 3 แล้วก็ x น้อยกว่า 10 นั่นเลยก็มาต่อกันได้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้น x เนี่ยที่ได้นะครับ ก็จำนวนเต็มบวกนั้นต้องอยู่ระหว่าง 3 และ 10 นะครับ ก็มีอะไรบ้างมีเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 นะครับ ก็มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัว โอเคไหมนักเรียนระวังโจทย์ลักษณะนี้นะครับนะมันจะมีเงื่อนไขซ่อนกันอยู่ 2 อันนะครับนะมีเงื่อนไขซ้อนกันอยู่ นะครับนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขซ้อนกันอยู่ ก็คือถ้า 5 เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวน 1 มีค่ามากกว่า 15 อยู่ไม่ถึง 35 นะครับนักเรียนนะมากกว่า 15 ก็คือ 5 เท่าของ x มากกว่า 15 แสดงว่า x มากกว่า 3 นักเรียนก็เก็บไว้ นะครับ ตัวนี้ 5 เท่าของจำนวนหนึ่งมากกว่า 15 ไม่ถึง 35 ก็น้อยกว่า 35 นักเรียนก็แก้สมการ นักเรียนเอา 2 เงื่อนไขเนี้ยมารวมกันนะครับ แล้วนักเรียนก็จะได้คำตอบ โอเคนะ ก็ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจเรียนกับครูมาอย่างดีโดยตลอดนะครับนะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับนะ ก็ขอบคุณในความตั้งใจของนักเรียนมากนะครับนะ วันนี้ก็บรรลุเป้าหมายนะครับ เราก็เรียนสมการอสมการนะครับ จนถึงโจทย์ปัญหาของอสมการแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือโจทย์ที่นักเรียนต้องฝึกฝนนะครับนะ โอเคครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับนะมีความสุขนะครับนะมากๆนะ เจอกันเมื่อชาติต้องการนะครับ สวัสดีครับ